Plus สมรรถนะและความแรงได้เต็มที่ Plus ความคุ้มค่ามากยิ่งขึ้น ใหม่ รถแทรกเตอร์ New Holland TT 3.50 Plus ด้วยสมรรถนะที่ดีขึ้น ขนาด 50 แรงม้าที่รอบเครื่องต่ำลง พร้อม Plus แรงบิดให้สูงขึ้น Plus ความสะดวกในการทำงานด้วย Draft Control และ Lift-O-Matic Plus ให้ครบๆแบบเนี้ยต้อง New Holland TT 3.50 Plus เท่านั้น มาสัมผัสตัวจริงได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูม New Holland ใกล้บ้านท่าน Plus สมรรถนะและความแรงได้เต็มที่ Plus ความคุ้มค่ามากยิ่งขึ้น ใหม่ รถแทรกเตอร์ New Holland TT 3.50 Plus ด้วยสมรรถนะที่ดีขึ้น ขนาด 50 แรงม้าที่รอบเครื่องต่ำลง พร้อม Plus แรงบิดให้สูงขึ้น Plus ความสะดวกในการทำงานด้วย Draft Control และ Lift-O-Matic Plus ให้ครบๆแบบเนี้ยต้อง New Holland TT 3.50 Plus เท่านั้น มาสัมผัสตัวจริงได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูม New Holland ใกล้บ้านท่าน